ไม่เอาอะยากไม่เอาอะฉันไม่เก่งศิลปะ ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันแต่งไม่ได้หรอก ไม่สวยหรอกไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ทำใครบ้างคะพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์คนไหนบ้างคะที่เป็นแบบนี้ไม่ยอมแต่งรูป เพราะบอกตัวเองว่าฉันไม่เก่งศิลปะ ฉันแต่งรูปไม่ได้หรอก แล้วรอแต่รูปภาพของบริษัท ใช้แต่รูปภาพของแบรนด์ของแม่ทีม วันนี้ค่ะโมจะมาบอกทุกคนว่าเราสามารถแต่งรูปสินค้าได้ทันทีโดยที่เราไม่ต้องเก่งศิลปะค่ะ โมคนหนึ่งค่ะที่เคยตัดสินตัวเองว่าฉันไม่เก่งศิลปะ ฉันแต่งรูปไม่ได้ ฉันแต่งรูปไม่สวยก็เลยไม่แต่งไม่ยอมแต่ง รอใช้แต่ของบริษัทรอใช้แต่ของคนอื่นนะคะ แต่เมื่อมันมีกฎของ Facebook มาด้วย และด้วยความที่เราอยากสร้างตัวตนเราก็เลยเริ่มต้นจากการแต่งรูปเอง เอารูปเก่ามาปรับเปลี่ยนเป็นรูปใหม่ แต่งไปแต่งมามันก็เลยทำให้โมได้รู้ว่าความจริงแล้วอ่ะการที่เราตัดสินตัวเองว่าฉันไม่สามารถแต่งรูปได้ ฉันแต่งรูปสินค้าไม่ได้เพราะว่าฉันอ่ะ ไม่เก่งศิลปะ แต่ความจริงแล้วอ่ะการที่เราตัดสินตัวเราว่าเราแต่งรูปไม่เก่ง มันเป็นเพราะว่าเราเอาอดีตประสบการณ์ในอดีตมาตัดสินเราว่าฉันวาดรูปไม่เก่ง เพราะฉะนั้นฉันก็จะแต่งรูปไม่เก่ง ซึ่งความจริงอ่ะเราทุกคนมีจินตนาการ เรามีศิลปะในหัวใจ แต่พอเราเอามันออกมาด้วยการใช้มือ กับเราเอามันออกมาด้วยการใช้แอปพลิเคชันในการแต่ง มันจะแตกต่างกัน เดี๋ยวเรานะไปดูตัวอย่างรูปภาพที่โมแต่งเอาไว้นะคะว่ามันยากหรือมันง่าย อ่ะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าโมไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยเอารูปภาพมาวางใส่ข้อความมันไม่ได้ยากเลยจากวิดีโอที่โมให้ดูอ่ะมันใช้ไม่กี่ขั้นตอนเราแค่เอารูปมาวางเสร็จปุ๊บเขียนข้อความใส่ข้อความ แล้วก็ใส่สีนิดๆหน่อยๆเล่นสีนิดหน่อยๆแค่นี้เองแล้วก็จบเลย วิธีคิดวิธีการนี้ค่ะเป็นสิ่งที่โมทำเองนะคะใครนะคะที่มีวิธีคิดวิธีการเกี่ยวกับการแต่งรูปที่จะทำให้เราแต่งรูปได้ง่ายๆก็เอามาแชร์กันได้นะคะก่อนจะไปลุยแต่งรูปกันเปลี่ยนความคิดแล้วก็เปิดใจตัวเองค่ะเปิดใจให้กับการเรียนรู้เปิดใจให้กับการแต่งรูปภาพ เพราะรูปภาพคืออาวุธทำมาหากินของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์อย่างเราค่ะ